สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มานา มาตัดกล้วย เคลียร์นี่ สุกคาเคลียร์ มื้ออื่น มื้อเข้าพรรษา เอ้ย มื้อออกพรรษา มื้ออื่นน่ะ มาตัดกล้วยก่อน ตัดกล้วยเอาตองไปห่อข้าวต้ม โอ้ นกกินเบิดแล้ว เออ มาซูม เฮ็ดไดเนี่ย ตัดบ่ตกน้ำบ่เนี่ย ฮะ เฮ็ดไดเนี่ย
ไปบอกเขามาตกสิละ
เออ โอ้ ดึกบ่มาวะ
อุ้ย แบบนั้นเลยเหรอ
เออ มันก็สิตกน้ำด้วย
เอา เอา
เดี๋ยว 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 ขึ้นได้ปะเนี่ย อุ้ย ใส่ละ
โอ้ย เอาผ้าออกไว้ก่อน บัดนี้ดึงเครือมันเลย
ตกน้ำเลย เอาขึ้นได้ปะเนี่ย
เอาผ้าออกมาไว้สิ
โอ้ เอายากเลยกล้วย ฮะ บาด สุกเบิดละ นกกินเบิดแล้ว <laughs> ฮะ นกกินเบิดละ ที่ได้เอาตองได้บัดนี้ ห่อข้าวต้ม นี่ตอง
เธอเคลียร์ต้นกล้วยด้วย เธอเคลียร์
โอ้
เอาปีอะ เอาเลยมัน
เอาปีพร้อม
เอาปี
เอ้ย โอ้ย สุดได้เลย เดี๋ยวนะ ถ่ายบรรยากาศไว้ตรงน้ำน้ำเศร้า ก็ 8 โมงกว่า ใส่เบ็ดไว้ก็บ่ถืกแล้ว ไว้กับน้ำท่วม
อ่ะ
เอาแค่นี้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะกลับละครับ